สวัสดีครับ วันนี้ชมพระเครื่อง อี พี ที่แปดนะครับ ได้พระมาหลายองค์เลยครับ นี่องค์แรก ชมพระกิ่ง ศูนย์เจ็ด นี่นเรศวรปี ศูนย์เจ็ด ครับ สวยเลย นี่ ต่อโค้ดต่อหมายเลขครบครับ หมายเลข เก้าสามห้า ครับ นี่สวย นี่กิ่งนเรศวรปี ศูนย์เจ็ด แท้ดูง่าย นี่ นี่ องค์ต่อไปชม กิ่งวังจันทร์ปีหนึ่งห้าครับ ที่พิษณุโลก นี่ กิ่งนเรศวรวังจันทร์ ปีหนึ่งห้า นี่ต่อโค้ดหมายเลขครบครับ เลขสามตัวด้วย นี่ หมายเลข เจ็ดเจ็ดห้า นี่ หมายเลข เจ็ดเจ็ดห้า อืม สวยครับ นี่ กิ่งนเรศวรวังจันทร์ปีหนึ่งห้า นี่ สวย แท้ดูง่าย นี่ องค์ต่อไป ชมหลวงปู่ทิม นี่ หลวงปู่ทิมเนื้อเงิน ปีหนึ่งแปด นี่ เนื้อเงินลงยาสวยครับ นี่ แท้ดูง่าย สนใจทักไลน์เบอร์โทรแปะไว้ให้ด้านบนนะครับ ราคาถูกกว่าเซียนใหญ่แน่นอนครับ ราคาต้นน้ำ นี่ สวยแท้ดูง่าย ปู่ทิม ปีหนึ่งแปด นี่ เนื้อเงินเลยครับ นี่ มีสอง มีสองสีครับ ปีหนึ่งแปดเหมือนกัน นี่หลวงปู่ทิมเหมือนกันครับ นี่ลงยาเขียวแดง นี่ สวยผิวเดิมเลยครับ ปีหนึ่งแปด ต่อโค้ด สองโค้ดครบเลย นี่เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปีหนึ่งแปด แท้ดูง่าย นี่ องค์ต่อไปชมเครื่องรางบ้างครับ นี่ เบี้ยหลวงปู่รอด นี่ เบี้ยแก้ เบี้ยแก้หลวงปู่รอด แก้ร้ายกลายเป็นดี นี่ รักแดง สวยแท้ดูง่ายครับ ราคาถูกกว่าเซียนใหญ่แน่นอนครับ นี่หลวงปู่รอด แท้ดูง่ายเลย นี่ ชมรักสวยๆ เครื่องรางครับ เครื่องราง นี่ สวยแท้ดูง่าย นี่ เบี้ยเบี้ยแก้ แก้ร้ายกลายเป็นดีครับนี่ เบี้ยหลวงปู่รอดนี่ สวยแท้ดูง่ายไม่แพงครับถูกกว่าเซียนใหญ่แน่นอนครับ อืมองค์ต่อไปชม หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่พิมพ์นิยมนี่ สวย ผิวแดงครับ นี่กระดี่เกล็ดกระดี่ขึ้นเลยครับนี่เดี๋ยวชม ซูมซูมให้ชมฮะชัดๆ นี่ หลวงพ่อท่าน ยิ้มให้เลยครับ อืม ดูก้น ก้นแท้เลย แท้ดูง่ายชัดเจนนี่โลหะเก่าถึงยุคครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม วัดบางคลาน นี่แท้เลย อืม สวยครับหลวงพ่อเงิน องค์ต่อไปชมครับหลวงปู่บุญเหรียญหล่อเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนี่วัดกลางบางแก้วนี่ ใครจะเป็นเจ้าสัวนี่ต้องใช้เหรียญหล่อหลวงปู่บุญเลยครับนี่ นี่จานครบหล่อโบราณครับ ตามสูตรหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเหรียญเจ้าสัวนี่แท้ดูง่าย นี่ใครจะเป็นเจ้าสัวเชิญครับนี่ได้เลยราคาถูกกว่าเส้นใหญ่แน่นอนครับไม่แพง เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญแน่ สวย ชัดเจนครับแน่แท้ดูง่ายนี่ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญอ่า สนใจทักไลน์เบอร์โทรแปะไว้ให้ด้านบนเลยนะครับนี่ องค์ต่อไปชมสมเด็จวัดเกตชโย นี่ สมเด็จวัดเกตชโย นี่ พิมพ์หกชั้นอกตันนี่ สวยแท้ผิวเดิมเลยครับนี่ สวยแท้เดิมแหมแท้ดูง่าย วัดเกตชโยจังหวัดอ่างทองครับนี่ เส้นใหญ่ขายแพงมากนะครับนี่เราเอาราคาต้นน้ำไม่แพงแน่นอน นี่ เผื่อท่านใดพี่ๆท่านใดอยากเก็บสะสมครับพระเครื่องดีๆนี่เชิญได้เลยครับ นี่สวยแท้ดูง่าย ซูมเดี๋ยวซูมให้ชมฮะ ซูมให้ชมซูมดูเนื้อครับดูเนื้อใกล้ๆ นี่โอ้โห เก่าแท้ดูง่ายเลย นี่ สมเด็จวัดเกตโย นี่เก่าแท้ดูง่ายเลยนี่ นี่สวยแท้สมเด็จวัดเกตโยแน่ ชมพระเครื่อง อี พี ต่อไปนะครับ อี พี นี้ขอบคุณมากครับ